สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มา ใช้บริการหรือว่า เป็นเข้ามาดูนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ขอบคุณของขวัญ จาก พี่บิ๊กครับ เมื่อนี้เพิ่นได้เอาเครื่องมือ มาไอเป็น ของขวัญครับมาฝาก จากพี่น้อง จากพี่น้อง ทางกทมครับ เพิ่นได้ของมาฝากครับ อ้าว จะเป็นอะไรหรือว่าของขวัญอะไร มาเปิดเบิ่งพร้อมกันครับพี่น้อง <coughs> นี่นะครับ ของขวัญ จาก พี่บิ๊กครับ เป็นของขวัญ มาให้ ร้านซ่อมครับผม มีอะไรกันบ้าง เปิดเปิดดูครับ เป็นหมด อ้าว เป็นของขวัญนะครับ ดูนะครับ โอ้โห เป็น เป็นกุญแจครับ ชุดก๊อกแก๊กเขาเรียกว่าชุดก๊อกแก๊กนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเล็กครับ มาแกะดูเลยครับ มาแกะดูเลย ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ พี่ชายหรือว่าพี่บิ๊ก ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ มอบของขวัญมาให้กับผมทางร้านประวิทย์มอเตอร์ครับ เนี่ยเป็น อันนี้ หนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้นตัวนี้อ่ะ <coughs> มาดูกล่องที่สองครับ มาดูกล่องที่สองนะครับ กล่องที่สองนี้เป็นอะไรเรามาเรามาชมกันครับ ว่าจะเป็นอะไรครับผม นี่ครับ ชุดก๊อกแก๊ก ก๊อกก๊อกแก๊ก <laughs> อืมก๊อกแก๊ก เล็กนะครับเนี่ย เนี่ยพร้อมชุดเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเสี่ยบิ๊กนะครับเสี่ยบิ๊ก เสี่ยบิ๊ก ทางกทมนะครับเพิ่นไปเห็นงานอยู่กทมหลายหลายฟ้าหลายฝนหลายปีหลายเรา เพิ่นก็เลยถือของขวัญมาฝากครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อจะไปพับปรับปรุงและพัฒนา นะครับ
สิ้นปั๊มมีบ่เจ้า
นะครับ
สิ้นปั๊มน้ำมีบ่
ชิ้นปั๊มน้ำบ่บ่ครับ
บ่
แม่นครับ
เออ
ชิ้นปั๊มน้ำ
ว่าจะถามว่านี่มัน
ครับ ชิ้นที่สามนะครับ ชิ้นที่สามนี่คือชุดตอกครับ ชุดตอก ชุดตอกนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ เป็นของฝากครับ ฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณปีใหม่ด้วยนะครับขอให้ สุขภาพ <coughs> กายแข็งแรงทุกทุกคนนะครับเด้อ อ่า นี่นะครับ ของขวัญจาก อ่าเสี่ยบิ๊กนะครับ ของขวัญจากพี่บิ๊กหรือว่าเสี่ยบิ๊กครับทางกทม อ่ายังไงก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ อ่าส่งของขวัญมาให้หรือว่า ส่งกำลังแรงใจมาให้ครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมกราครับ มกราคมขอให้ทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทำกิจการใดๆก็ขอให้รุ่งเรือง ขอให้รุ่งเรือง ทุกประการโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มี โควิดก็ให้ซ่าให้หายครับพี่น้องฟังไป เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ขอให้คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆกับพี่น้องทุกคนนะครับกับ เอฟ ซี ทุกท่าน ยังไงผมก็ขอขอบพระคุณ จากใจจริงครับจากประวิทย์มอเตอร์ครับ ขอบพระคุณครับ